ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคารที่ 23 เดือนที่ 12 ในหัวข้อเรื่อง สิ่งสำคัญ 3 อย่างที่พระเยซูทรงนำมาให้เรา และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรมโรมบทที่ 5 ข้อที่ 17 เพราะว่าถ้าโดยการละเมิดของคนเดียว เป็นเหตุให้ความตายครอบงำอยู่โดยคนเดียวนั้น มากยิ่งกว่านั้น คนทั้งหลายที่รับพระกรุณาอันไพบูลย์และรับของประทานคือความชอบธรรมก็จะดำรงชีวิต และการครอบครองโดยพระองค์ผู้เดียว คือพระเยซูคริสต์ พี่น้องคะ มี3สิ่งสำคัญที่พระเยซูเจ้าทรงนำมาให้เรา ซึ่งคริสเตียนทุกคนต้องศึกษาอย่างขยันขันแข็ง เข้าใจและดำเนินชีวิตตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ ได้แก่ความชอบธรรม ชีวิตนิรันดร์ และสามัคคีธรรม นี่คือ3สิ่งที่เราได้รับจากพระเยซูคริสต์ ซึ่งไม่มีความสามารถได้รับจากทางอื่น ไม่มีศาสนาใดในโลกที่สามารถประทานสิ่งเหล่านี้ได้ และในการศึกษาของเราในวันนี้ เราจะมุ่งเน้นไปที่หนึ่งในนั้น นั่นคือความชอบธรรม ความชอบธรรมหรือความชอบธรรมของพระเจ้า เรากำลังพูดถึงความดีเลิศของพระองค์ในทุกสิ่ง พระองค์ทรงอยู่เหนือทุกสิ่ง พระองค์ทรงดีเลิศ และยังเป็นการแสดงออกถึงความรัก และพระประสงค์อันชอบธรรมของพระองค์ในทุกสิ่งอีกด้วย มีความชอบธรรมเกี่ยวกับพระเจ้าในทุกสิ่ง เมื่อความชอบธรรมนั้นปรากฏแก่มนุษย์ จะเกิดบางสิ่งขึ้น มนุษย์ได้รับความชอบธรรมนั้น และก่อให้เกิดความชอบธรรมของพระเจ้าในตัวเขา พี่น้องคะ สิ่งนี้สำคัญมาก เพราะพระเจ้าทรงปราศจากตำหนิ ถ้าคุณตำหนิพระองค์ได้ นั่นหมายถึงพระองค์ยังทรงบกพร่อง แต่พระองค์ไม่เคยบกพร่องเลย พระองค์ทรงถูกต้องเสมอและตลอด ไม่ว่าพระองค์จะคิด พูด หรือกระทำสิ่งใด ล้วนถูกต้อง พระองค์ทรงไถ่เทธรรมชาติเดียวกันนี้ให้แก่เรา บัดนี้เราสามารถคิดอย่างถูกต้อง พูดอย่างถูกต้อง ทำอย่างถูกต้อง และดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเพื่อบังเกิดใหม่ คุณไม่ได้รับศาสนา ความถูกต้องของพระเจ้าถูกประทานให้แก่คุณเป็นของขวัญ โรมบทที่ 5 ข้อที่ 17 มันต้องถูกไถ่เทให้ เพราะคุณไม่สามารถบรรลุหรือทำให้มันเกิดขึ้นได้ด้วยตัวคุณเอง มันไม่สามารถได้มาด้วยวิธีอื่น แต่โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ เรามีความถูกต้องของพระเจ้าที่สำแดงในตัวเราโดยการไถ่เทจากพระเจ้า พี่น้องคะ ความชอบธรรมของพระเจ้านี้คือสิ่งที่ทำให้เรายืนอยู่ในที่การทรงสถิตของพระบิดา โดยปราศจากความรู้สึกผิด ความกลัว การกล่าวโทษ หรือความรู้สึกด้อยกว่า เราไม่มีทางรับใช้พระเจ้า หรือดำเนินชีวิตเพื่อพระองค์ได้ จนกว่าความชอบธรรมของพระเจ้าจะถูกประทานให้แก่เรา นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่คุณได้รับจากพระเยซู เมื่อคุณเชื่อในพระองค์ นั่นคือความชอบธรรม เราจะทบทวนอีก2ข้อในการศึกษาครั้งต่อไป ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับของประทานแห่งความชอบธรรม ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยความกล้าหาญและความมั่นใจ โดยรู้ว่าข้าพระองค์ยืนอย่างถูกต้องกับพระองค์ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยการตระหนัก ถึงความเป็นตัวตนของข้าพระองค์ในพระคริสต์ ปราศจากความรู้สึกผิด การกล่าวโทษ หรือความกลัว ขอบพระคุณที่ทรงทำให้ข้าพระองค์ เป็นผู้ชอบธรรมของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์ครอบครองในชีวิต และสำแดงพระลักษณะแห่งความเป็นเลิศ และความรักของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์